เด็กทารกคนหนึ่งเพิ่งลืมตาดูโลก แต่กลับทำให้ทั้งโรงพยาบาลตกอยู่ในความเงียบงันอันเย็นยะเยือกไม่มีเสียงแสดงความยินดี ไม่มีใครยิ้มแย้ม มีเพียงสายตาตกตะลึงและเสียงกรีดร้องของพยาบาลเท่านั้นชั่วขณะนั้น ชีวิตและความหวาดกลัวเหมือนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ปกคลุมทั่วทั้งห้องที่เคยคุ้นเคยเพียงกับเสียงร้องแรกเกิดอันเปี่ยมสุข มีน่าชวนคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่ สุขใจในบั้นปลาย อะไรคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนการคลอดธรรมดาให้กลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนยาวนานหลายเดือน และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้แม่คนหนึ่งต้องหนีออกจากบ้านสามีในคืนฝนตกหนาวเย็น พร้อมทารกแรกเกิดในอ้อมแขน เพื่อปกป้องเขาจากครอบครัวของพ่อเอง หากเรื่องราวนี้สัมผัสหัวใจของคุณลุงคุณป้า โปรดช่วยแชร์วิดีโอนี้เพื่อส่งต่อพลังแห่งความเป็นแม่ และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสะเทือนใจถัดไป ณัชชา หญิงสาววัย 26 ปี ทำงานเป็นนักบัญชีในบริษัทเล็กๆที่จังหวัดเชียงราย ไม่เคยคาดคิดเลยว่าการเป็นแม่ครั้งแรกของเธอจะเริ่มต้นด้วยฝันร้ายเธอตั้งครรภ์ลูกคนแรกกับประสิทธิ์ ช่างซ่อมเครื่องสูบน้ำผู้สุภาพและไม่ค่อยพูดตลอดช่วงตั้งครรภ์ผลอัลตราซาวด์ทุกครั้งล้วนแสดงว่าทารกแข็งแรงดี ไม่มีสิ่งผิดปกติแม้แต่แพทย์จากโรงพยาบาลใหญ่ยังเคยกล่าวว่า หัวใจเด็กเต้นดี รกเกาะแน่น ทั้งแม่และลูกปลอดภัยแน่นอนคำพูดเหล่านั้นทำให้ณัชชารู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้างในช่วงท้ายของการตั้งครรภ์ที่เต็มไปด้วยความหนักอึ้งแอ และคืนที่นอนไม่ค่อยหลับ ทว่า คืนนั้นคืนแห่งโชคชะตาเริ่มต้นด้วยฝนตกหนักลมพัดกรรโชกผ่านกอไผ่เก่าๆข้างทาง ฝนกระหน่ำใส่กระจกของรถกระบะเล็กที่พาเธอจากบ้านไปยังโรงพยาบาลอำเภอบ้านปางเมืองเวลานั้นเกือบตีหนึ่งประสิทธิ์นั่งอยู่ข้างๆ จับมือภรรยาไว้แน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลณัชชาฝืนเอาความเจ็บจากการบีบรัดของมดลูก เหงื่อซึมเปียกเสื้อด้านหลังเธอไม่รู้ว่าทำไม แต่ในใจกลับมีลางสังหรณ์แปลกประหลาด เหมือนคืนนี้จะเกิดบางอย่างเกินกว่าที่เธอกับสามีจะเตรียมใจไว้ ในห้องรอคลอด คุณหมอชัยวัฒน์ผู้เคยช่วยเหลือหญิงคลอดลูกนับพันตลอด 30 ปี รับแฟ้มประวัติของเธอไว้เขาดูผลอัลตราซาวด์แล้วเงียบๆหันกลับมามองจอมอนิเตอร์ที่แสดงจังหวะการเต้นของหัวใจทารกแม้ว่าค่าต่างๆจะยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่กราฟแสดงคลื่นหัวใจดูเบากว่าปกติเล็กน้อย เขาไม่พูดเรื่องนี้กับณัชชา เพียงแต่บอกว่าใจเย็นๆไว้ เราจะเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด แต่ในใจจริงๆแล้ว แม้แต่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงรู้สึกไม่สบายใจเช่นนี้ เสียงฝนตกยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ข้างนอกหน้าต่างของโรงพยาบาลมืดสนิทและในห้องสีขาวสะอาดที่มีแสงไฟนีออนส่องสว่างเย็นเยียบ ชะตากรรมของชีวิตน้อยๆกำลังค่อยๆเปิดออกอย่างไม่มีใครคาดคิด เสียงกรีดร้องสุดท้ายเหมือนระบายพลังชีวิตเฮือกสุดท้ายของณัชชาเธอรู้สึกเหมือนร่างกายฉีกขาดเป็นชิ้นๆ กล้ามเนื้อทุกส่วนตึงเครียดจากความเจ็บปวด ลมหายใจขาดเป็นห่วงๆ ทรวงอกกระเพื่อมแรงจากความเหนื่อยล้าข้างนอก ฝนยังคงกระหน่ำ สายฟ้าแลบแสงวาบขึ้นมาแล้วมืดดับลง ราวกับสะท้อนความวุ่นวายภายในร่างกายของเธอแล้ว เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้น เสียงร้องแรกนั้นไม่ได้อ่อนแอเหมือนที่คนทั่วไปจินตนาการถึงทารกมันดังแหลมคมชัดท่ามกลางกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและแสงไฟเย็นเฉียบในชั่ววินาทีเดียวเสียงนั้นเหมือนผ่าฉีกบรรยากาศตึงเครียดแต่แทนที่จะตามมาด้วยความโล่งใจกลับกลายเป็นความเงียบที่หนักอึ้งเงียบผิดปกติไม่มีเสียงปรบมือไม่มีใครพูดว่าแม่ลูกปลอดภัยแล้วไม่มีรอยยิ้มโล่งงอกหลังการคลอดอันยากลำบาก ณัชชาหอบหายใจมือกำผ้าปูเตียงแน่นเหมือนพยายามยึดกับความจริงเธอพยายามเอียงศีรษะมองไปรอบห้องในความหวังที่เรียบง่ายที่สุดของคนเป็นแม่ขอแค่ได้เห็นหน้าลูกแต่ไม่มีใครอุ้มลูกมาให้เธอพยาบาลสาวคนหนึ่งรีบอุ้มทารกออกไปมือรีบพันผ้าขาวรอบตัวเด็กทารกที่ยังเปียกน้ำคร่ำท่าทางของเธอไม่ได้เหมือนคนกำลังอุ้มเด็กแข็งแรงแต่มันเหมือนคนที่เพิ่งเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรให้ใครเห็น ลูกฉันอยู่ไหนทำไมไม่วางลูกบนนอกฉันณัชชากระซิบเสียงแผ่วลมหายใจเธอขาดห้วงราวกับถูกลมหยุดไว้กลางออกไม่มีใครตอบ พยาบาลวัยกลางคนที่ยืนอยู่ใกล้หัวเตียงก้มหน้าลงต่ำมือที่กำลังเก็บเครื่องมือแพทย์อย่างลนลานทำถาดเหล็กหล่นกระทบพื้นเสียงดังลั่นสะท้อนไปทั่วห้องอีกคนที่กำลังถือแฟ้มประวัติสะดุ้งเฮือกจนทำปากกระหล่นใบหน้าซีดเผือดราวกระดาษดวงตาของเธอมองไปยังทารกก่อนจะรีบหันกลับสองมือกระดอกแน่นราวกับพยายามกลั้นบางสิ่งที่ไม่สามารถเอ่ยออกมาได้ หมอชัยวัฒน์ผู้ผ่านการทำคลอดมาหลายพันรายตลอด30 ปียังยืนอยู่ที่หัวเตียงดวงตาของเขาจ้องนิ่งไปยังจุดว่างเปล่าในอากาศมือของเขายังกำที่หนีบสายสะดือไว้แต่ดูเหมือนจะลืมไปแล้วว่ามันมีไว้ทำอะไรในแววตาของเขาคือความตื่นตระหนกปะปนกับบางสิ่งคล้ายความหวาดกลัว หมอเกิดอะไรขึ้นลูกฉันปลอดภัยใช่ไหมณัชชาพูดซ้ำด้วยความสิ้นหวังแต่เสียงฝนกระหน่ำกระจกหน้าต่างกลบทุกถ้อยคำสิ่งเดียวที่เธอสัมผัสได้คือลมหายใจเย็นเยือกที่แล่นขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังไม่ใช่จากฤทธิ์ยาไม่ใช่เพราะบาดแผลแต่เป็นเพราะเธอรู้แน่ชัดในใจมีบางอย่างน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นกับลูกของเธอ และเมื่อเสียงล้อเตี้ยเหล็กหลักเอียดเอียดอาร์ตออกจากห้องคลอดพาร่างเล็กจิ๋วที่เพิ่งลืมตาดูโลกจากไปก็คือวินาทีที่ใจของณัชชาเริ่มถูกฉีกออกด้วยความกังวลที่จับต้องไม่ได้เธอไม่ได้เห็นหน้าลูกไม่มีใครบอกอะไรสักคำและสายตาของทุกคนในห้องวันนั้นเหมือนกันหมดตื่นตระหนกช็อกและไม่มีใครกล้าเอ่ยความจริง ฟ้ายังไม่สว่างฝนยังคงรินเบาๆบนชายคาโรงพยาบาลบ้านปางเมืองภายในห้องพักฟื้นที่เงียบเหงาณัชชานอนขดตัวอยู่บนเตียงสีขาวผ้าห่มถูกดึงสูงถึงลำคอแต่ก็ไม่อาจกันความหนาวจากภายในได้ผ่านไปเกือบ3 ชั่วโมงหลังการคลอดแต่ไม่มีใครบอกเธอเลยว่าลูกเป็นอย่างไรไม่มีคำแสดงความยินดีไม่มีข้อมูลเรื่องน้ำหนักหรือสุขภาพมีเพียงความเงียบความเงียบที่ยาวนานจนกลายเป็นการหลีกเลี่ยงที่น่ากังวล ณัชชากดกริ่งเรียกพยาบาลแต่ไม่มีใครมาปรากฏตัวจากความกังวลกลายเป็นความหวาดกลัวและสุดท้ายเป็นความโกรธที่ลุกขึ้นในอกเธอฝืนตัวเองลุกขึ้นดึงเข็มน้ำเกลือออกจากแขนขาที่ยังสั่นจากความเจ็บแผลผ่าที่ยังแสบทุกครั้งที่ขยับแต่หัวใจของแม่ผลักดันให้เธอต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอค่อยๆเดินไปตามทางเดินที่สลัวไฟสีเหลืองกระพริบตามแบบโรงพยาบาลเก่านำทางเธอไปยังห้องดูแลพิเศษเมื่อมาถึงใกล้ประตูเสียงกระซิบจากข้างในทำให้ณัชชายืนชะงักเธอแนบหูลงบนบานประตูไม้ทาสีขาวที่ปิดไว้เพียงครึ่งกลั้นหายใจ เราจะทำยังไงดีคะหมอชัยวัฒน์ทางบ้านขอดูหน้าลูกแล้วเสียงพยาบาลสั่นเครือเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่ได้เราให้เขาเห็นตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเด็กคนนั้นมันมีขนขึ้นเต็มตัวทั้งหน้าทั้งฝ่ามือผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยเสียงหมอชัยวัฒน์ลดต่ำลงแต่ความตึงเครียดยังแทรกอยู่ทุกถ้อยคำผมสงสัยว่าอาจเป็น hypertrichosis กลุ่มอาการมนุษย์หมาป่าแต่ต้องรอตรวจลึกกว่านี้ก่อน ณัชชาเหมือนถูกดูดวิญญาณออกไปทั้งร่างเธอก้าวถอยหลังมือกำแน่นกับกำแพงเย็นเยียบข้างตัวศีรษะหมุนคว้างมนุษย์หมาป่ามีขนขึ้นทั้งตัวไม่เป็นไปไม่ได้ร่างเธอสั่นระริกดวงตาเลื่อนลอยแล้วจู่ๆก็วิ่งพุ่งไปที่ประตูเคาะกระจกเสียงดังไม่หยุดฉันขอดูลูกฉันเป็นแม่เขาขอแค่ให้ฉันเห็นหน้าเขา พยาบาลคนหนึ่งรีบวิ่งออกมาห้ามสีหน้าตื่นกลัวคุณณัชชาได้โปรดใจเย็นก่อนนะคะเด็กกำลังได้รับการตรวจพิเศษเราทำเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและลูก ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นนอกจากได้เห็นหน้าลูกฉันมีสิทธิ์ฉันขอร้อง คำวิงวอนอาบน้ำตาทำให้พยาบาลสาวอีกคนที่ยืนใกล้ๆสะเทือนใจเธอมองไปรอบๆอย่างระวังแล้วค่อยๆจูงมือณัชชาไปยังมุมหนึ่งของทางเดินฉันให้ดูได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะถ้าใครรู้ทั้งฉันและคุณจะเดือดร้อนมาก ประตูห้องดูแลพิเศษเปิดออกอย่างเงียบงันใต้แสงสีฟ้าสลัวตู้กระจกใสในมุมห้องค่อยๆปรากฏขึ้นณัชชาเดินเข้าไปใกล้หัวใจเต้นแรงเธอกลั้นหายใจวางมือแนบลงบนผิวกระจกแล้วดวงตาของเธอก็ได้สบกับภาพที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นทันที ร่างเล็กๆนอนนิ่งอยู่ในตู้กระจกผิวแดงอมชมพูแขนขายังกระตุกเบาๆแต่ทั่วทั้งร่างของทารกตั้งแต่หน้าผากแก้มคางไปจนถึงนิ้วมือกลับถูกปกคลุมด้วยขนอ่อนสีดำหนาแน่นละเอียดราวกับกำมะหยี่สีเข้มมองผ่านๆราวกับเด็กคนนี้ถูกห่อตัวด้วยผ้าห่มขนสัตว์แปลกประหลาดทั้งที่แท้จริงนั่นคือผิวหนังของเขาเอง ณัชชาก้าวถอยหลังมือปิดปากดวงตาเบิกโพลงไม่กระพริบแต่ในวินาทีนั้นเองดวงตาเล็กจิ๋วของทารกค่อยๆเปิดขึ้นชั่วขณะนั้นแววตาใสบริสุทธิ์ของลูกทำให้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่งไม่มีอะไรน่าสยดสยองไม่มีอะไรประหลาดมีเพียงเด็กคนหนึ่งที่เงยหน้ามองแม่ของเขาด้วยความไร้เดียงสาบริสุทธิ์ที่สุด และในแววตาคู่นั้นเองณัชชารู้ทันทีต่อให้ขนสีดำนั้นหนาแน่นแค่ไหนแต่ในอ้อมแขนของเธอเขาก็ยังเป็นลูกของเธอเป็นชีวิตน้อยๆที่เธออุ้มท้องมานาน9 เดือน 10 วันและไม่ว่าอย่างไรเธอก็จะปกป้องเขา เช้าวันถัดมาเมื่อแสงแดดแรกของวันส่องลอดหน้าต่างโรงพยาบาลเข้ามาณัชชายังไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียวเธอนั่งพิงกำแพงอยู่กับพื้นดวงตาเหม่อลอยมองไปยังบานประตูที่ปิดสนิทตลอดทั้งคืนประตูของห้องแยกที่ลูกของเธอถูกกักไว้ภายในใจเธอความกังวลค่อยๆกลายเป็นความสับสนสาหัสแล้วเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นจากปลายทางเดิน ประสิทธิ์มาถึง เขาสวมเสื้อคลุมสีเข้มหมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าครึ่งหนึ่งเมื่อสายตาทั้งสองสบกันณัชชาก็ลุกขึ้นทันทีขาสั่นแทบยืนไม่อยู่แต่เธอก็ยังวิ่งเข้าไปหาคว้ามือสามีไว้แน่นเหมือนเกาะเกี่ยวกับความหวังสุดท้าย ทั้งคืนที่แล้วคุณไปไหนลูกของเราอยู่ไหนฉันถามเท่าไรก็ไม่มีใครยอมให้เจอเสียงของเธอสั่นเครือ ประสิทธิ์ไม่ตอบเขาเพียงมองภรรยาด้วยดวงตาแดงก่ำไม่รู้เพราะอดนอนหรือเพราะอย่างอื่นณัชชาไม่อาจแน่ใจจากนั้นเขาก็เดินตรงไปยังประตูห้องดูแลพิเศษพยาบาลที่จำเขาได้ว่าเป็นสามีคนไข้จึงไม่ขัดขวางเพียงพยักหน้าเบาๆอนุญาตให้ดูผ่านกระจก ทันทีที่สายตาของประสิทธิ์จับจ้องไปยังร่างเล็กในตู้กระจกเขาก็ชะงักทันทีมือปล่อยทิ้งเท้าราวกับหยั่งลึกลงพื้นเด็กยังคงนอนหลับแต่ขนหนาที่ปกคลุมทั่วทั้งร่างชัดเจนในแสงยามเช้า เขาหันหลังกลับทันทีไม่พูดสักคำไม่แม้แต่จะถามภรรยาสักประโยค ประสิทธิ์เดินออกจากทางเดินก้าวเท้ายิ่งเร่งขึ้นแล้วหายลับไปหลังประตูโรงพยาบาลราวกับไม่เคยปรากฏตัวเลย ณัชชายืนตะลึงอยู่กลางทางเดินลมจากหน้าต่างเล็กๆแทรกผ่านร่องผนังหนาวจนบาดผิวเธอไม่ร้องไห้ไม่กรีดร้องมีเพียงความว่างเปล่าในอกเหมือนใครมาดึงหัวใจเธอออกไปทั้งดวง ยังไม่ทันตั้งตัวจากเหตุการณ์นั้นครอบครัวฝ่ายสามีก็บุกมาถึงในช่วงบ่ายวันเดียวกันแม่สามีของเธอคุณอัมพาที่เคยเป็นผู้หญิงพูดจาเบาๆสุภาพวันนี้กลับไม่เหมือนเดิมเธอพาพี่น้องอีกสองคนมาด้วยทั้งสามเดินเข้าห้องพักคนไข้โดยไม่เคาะประตูแม้แต่นิด คุณณัชชาเสียงเธอเอ่ยเรียบเย็นครอบครัวเราต้องการคุยกันให้ชัดเจน ณัชชาพยายามเย็นตัวลุกขึ้นดึงผ้าห่มขึ้นมากอดเหมือนเป็นเกราะบางๆเธอยังไม่ทันพูดอะไรคุณอัมพาก็วางแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะข้างเตียง คุณปิดบังเรามาตลอดทั้งช่วงตั้งครรภ์คุณไม่เคยพูดถึงอาการแบบนี้เด็กที่มีขนแปลกประหลาดขนาดนี้ไม่น่าจะเกิดจากธรรมชาติอาจเป็นพันธุกรรมหรืออาจเป็นอย่างอื่นพวกเราไม่แน่ใจว่าเด็กคนนั้นเป็นหลานของเราหรือเปล่า คุณหมายความว่าอะไรคุณกำลังบอกว่าฉันโกหกประสิทธิ์เหรอเสียงของณัชชาสั่นไหว คุณอัมพาไม่ตอบตรงๆเพียงพูดเสียงเข้มฉันต้องการให้คุณเซ็นเอกสารสละสิทธิ์เลี้ยงดูเด็กทางเราจะรับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมดให้คุณควรคิดถึงอนาคตตัวเองคุณยังสาวยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ณัชชานิ่งงันดวงตาเบิกกว้างเหมือนไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนั่นคือลูกของฉันเลือดเนื้อของฉันคุณจะพาเขาไปที่ไหน ศูนย์รักษาในกรุงเทพที่นั่นมีอุปกรณ์และบุคลากรพร้อมสำหรับกรณีพิเศษส่วนคุณคุณควรปล่อยวางทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว ในวินาทีนั้นณัชชาไม่ได้เห็นคุณอัมพาเป็นแม่สามีที่เคยดูแลเธอตอนแพ้ท้องเคยห่อข้าวเหนียวขิงมาให้ถึงที่ทำงานยามฝนตกสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เย็นชาคมเฉียบดั่งใบมีดพร้อมจะตัดสายใยเลือดเนื้อเพื่อรักษาเกียรติของวงตระกูล เธอไม่พูดอะไรเพียงแต่นั่งจ้องกระดาษตรงหน้าเหมือนจ้องใบมีดที่พร้อมจะเฉือนขาดแม่ลูกออกจากกันและในใจการตัดสินใจบางอย่างก็กำลังเกิดขึ้นเงียบงันแต่แรงกล้าเหมือนไฟลุกกลางพายุฝนเธอจะไม่เซ็นต่อให้ถูกผลักจนถึงขอบเหวเธอก็จะไม่มีวันปล่อยมือลูกน้อยของเธอ คืนนั้นฝนตกหนักกว่าทุกครั้งฟ้าถูกฉีกออกเป็นเส้นด้วยสายฟ้าแลบส่องให้เห็นคราบรอยตามผนังเก่าๆของโรงพยาบาลอำเภอบ้านปางเมืองในห้องเย็นเฉียบที่ณัชชานอนแสงไฟนีออนกระพริบราวกับลมหายใจสุดท้ายของแม่ที่ถูกบีบจนหมดแรงเธอรู้ดีว่าหากไม่ทำอะไรเดี๋ยวนี้ลูกของเธอจะถูกพาตัวไปและหากมันเกิดขึ้นจะไม่มีใครคืนเขาให้เธออีก เกือบตี 3ณัชชาฝืนลุกจากเตียงมือกุมแผลผ่าที่ยังเจ็บแสบเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าในความเงียบหยิบของจำเป็นใส่กระเป๋าผ้าเก่าเงินเล็กน้อยบัตรประชาชนกับผ้าก๊อซสำรองไม่มีโทรศัพท์ไม่มีใครไปด้วยไม่มีทางกลับ เธอเปิดประตูเบาๆเดินผ่านทางเดินว่างเปล่าหลอดไฟสลัวบนเพดานเหมือนดวงตาเย็นชาที่มองตามแต่เธอไม่กลัวความกลัวทั้งหมดในใจเธอมอดไหม้ไปแล้วตั้งแต่วันที่มีคนยื่นใบสละสิทธิ์แม่ลูกต่อหน้าเธอ ประตูห้องดูแลพิเศษปิดไว้เพียงครึ่งโชคดีหรือบางทีคือโชคชะตาพยาบาลเวรเพิ่งเดินออกไปเอาน้ำณัชชาค่อยๆย่องเข้าไปลูกยังคงนอนหลับในตู้อบขนอ่อนสีดำยังคงปกคลุมเหมือนเดิมแต่ใบหน้าเล็กๆนั้นโอเพียงแค่เห็นก็ทำให้หัวใจเธอปวดร้าวณัชชาเปิดฝาตู้อบมือสั่นเมื่อแตะลงบนผิวอุ่นๆเด็กขยับเบาๆแต่ไม่ร้องเหมือนเขาก็รับรู้ถึงลมหายใจที่คุ้นเคยเธอโอบเขาแน่นในอกซุกไว้กับอกตนเองใช้เสื้อคลุมใบหน้าเล็กๆนั้นไว้แม่อยู่นี่แล้วนะเราไปกันเถอะลูก และแล้วท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำณัชชาก็ออกจากโรงพยาบาลทางประตูหลังไม่มีใครเห็นไม่มีใครหยุดเธอไว้มีเพียงฝนที่สาดกระแทกเสื้อลมที่ตีกระทบหน้าและเท้าเปล่าที่เหยียบผ่านพื้นดินเละเทะโดยไม่มีความรู้สึกอีกต่อไป ทั้งคืนเธอเดินไม่หยุดลัดเลาะตามตรอกซอกซอยและโคลนหลบอยู่หลังพุ่มหญ้ารกหลีกแสงไฟจากรถสายตรวจจนเมื่อฟ้าสางแม่หนุ่มและทารกน้อยก็มาหยุดอยู่หน้าห้องเช่าหลังเก่าๆริมอำเภอแม่สายเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้าไม่มีใครสังเกต เจ้าของห้องเช่าเป็นหญิงชรานิสัยแข็งกระด้างแต่ไม่ชอบซักไซ้พอเห็นใบหน้าซีดเซียวของหญิงสาวกับเด็กที่หลับสนิทเธอก็เพียงแค่ถอนหายใจเบาๆแล้วส่งกุญแจห้องเล็กๆที่ยังว่างอยู่พื้นที่10 ตารางเมตรผนังชื้นพัดลมเก่าดังอืดอาดแต่ก็เพียงพอให้สองแม่ลูกได้หลบภัย หลายวันต่อมาณัชชาใช้ชีวิตเหมือนเงาเธอเปิดบัญชีใหม่รับงานเขียนและแปลฟรีแลนซ์ทางออนไลน์อาศัยช่วงเวลาที่ลูกหลับเพื่อหาเงินซื้อผ้าอ้อมและนมเงินมีน้อยแต่เธอไม่เคยบ่นแค่ได้เห็นหน้าลูกทุกวันได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆได้จับมือน้อยๆที่มีขนนุ่มๆเหล่านั้นเธอก็รู้สึกพอแล้ว เธอรู้ดีว่าตั้งแต่วินาทีที่เธออุ้มลูกออกจากโรงพยาบาลเธอได้เลือกเส้นทางที่เต็มไปด้วยพายุแต่ณัชชาไม่เสียใจเพราะเธอรู้ดีกว่าใครทั้งหมดถ้าเธอไม่ปกป้องลูกของเธอจะไม่มีใครทำแทนและดวงตาน้อยๆคู่นั้นสมควรได้รับโอกาสในการเติบโตท่ามกลางความรักต่อให้ต้องหลบหนีจากทั้งโลกใบนี้ ลมหนาวพัดผ่านรอยร้าวของประตูไม้ในห้องเช่าเล็กๆที่ณัชชาและลูกกำลังซ่อนตัวอยู่หลายสัปดาห์ผ่านไปนับจากวันที่เธอหนีออกจากโรงพยาบาลในคืนนั้นทุกอย่างคล้ายจะล่องลอยอยู่ในม่านหมอกเธอทำงานข้ามคืนบนโน้ตบุ๊กเก่ารับงานเขียนแปลเพื่อหาเงินซื้อนม ซื้อผ้าอ้อมทุกครั้งที่ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์จอดหน้าซอยหัวใจของเธอก็หดเกร็งเพราะกลัวถูกพบตัวชื่อลูกยังไม่กล้าลงทะเบียนโทรศัพท์ไม่กล้าเปิดเสียงทุกการติดต่อกับโลกภายนอกล้วนถูกตัดขาด บ่ายวันหนึ่งที่ฟ้ามืดครึ้มขณะณัชชากำลังกล่อมลูกน้อยให้นอนก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอชะงักค่อยๆย่องไปใกล้หน้าต่างแหวกม่านขึ้นดูชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นรูปร่างผอมบางเสื้อเชิ้ตนอกกางเกงมือถือกระเป๋าหนังเก่าๆเขาไม่เหมือนตำรวจไม่ใช่นักข่าวแต่ในสีหน้ากลับเต็มไปด้วยความนิ่งสงบแปลกประหลาด คอคมสันเธอพึมพำเบาๆเหมือนจำชื่อที่เคยผ่านตาในโลกออนไลน์ได้ ชายผู้นั้นกล่าวสุภาพผ่านบานประตู ขออภัยที่มาโดยไม่ได้นัดผมชื่อดร.คมสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุกรรมและโรคหายากผมไม่ได้มารบกวนชีวิตส่วนตัวของคุณผมแค่อยากช่วย ณัชชาลังเลในใจเธอเต็มไปด้วยความระแวงเธอเคยถูกผลักสู่ทางตันโดยคนที่อ้างว่าเป็นหมอ เป็นญาติแต่มีบางอย่างในแววตาของเขาความจริงใจ ความเหนื่อยล้าของคนผ่านโลกทำให้เธอค่อยๆเปิดประตูออก ดร.คมสันไม่ได้พูดเข้าประเด็นทันทีเขาอธิบายอย่างสุภาพว่าเขารับรู้ถึงกรณีของทารกมีขนทั้งตัว ผ่านข่าวลือในโลกออนไลน์และเอกสารบางส่วนที่รั่วไหลจากโรงพยาบาลบ้านปางเมืองเขาไม่ได้มองเรื่องนี้อย่างคนสื่อมวลชน แต่ในฐานะนักชีววิทยาและผู้ใส่ใจในสิทธิของเด็กที่ยังไม่ได้รับการคุ้มครองอย่างเหมาะสม ผมติดตามกรณีลักษณะนี้มานานทั่วโลก เขาเอ่ย และอาการที่เด็กอาจเผชิญ hypertrichosis ถือเป็นภาวะหายากมาก มีบันทึกน้อยมากแต่ผมอยากตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะถ้าไม่ใช่อาการแต่กำเนิด สภาพร่างกายแบบนี้อาจเป็นเพียงปฏิกิริยาชั่วคราวและเด็กอาจฟื้นตัวได้เต็มที่ ณัชชาฟังแล้วหัวใจเต้นแรงนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ที่เธอได้ยินถ้อยคำที่ไม่ใช่คำข่มขู่ ไม่ใช่ข้อกล่าวหา แต่คือความหวัง แต่คุณจะช่วยได้อย่างไร ฉันกำลังถูกไล่ล่าครอบครัวสามีจะฟ้องฉัน พวกเขาจะเอาลูกฉันไป เธอกลืนคำพูด น้ำเสียงสั่นเครือ ดร.คมสันพยักหน้าเบาๆ ผมไม่ใช่แค่นักวิจัย ผมมีเครือข่ายทนายความที่เชี่ยวชาญด้านสิทธิเด็กและผู้หญิงถ้าคุณยินยอม ผมจะเริ่มขั้นตอนการตรวจทางการแพทย์ และเชื่อมต่อคุณกับทนายที่มีประสบการณ์เราจะดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่จะปกป้องลูกของคุณให้ถึงที่สุด ณัชชามองดูลูกน้อยที่หลับสนิทบนฟูกบางๆผิวเล็กๆยังมีขนปกคลุม แต่ใบหน้าเล็กนั้นสงบและบริสุทธิ์เธอรู้ดี การต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบแต่ถ้ามีใครสักคนยืนเคียงข้างเธอกับลูก นี่คือครั้งแรกเธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปและบางที ตั้งแต่วินาทีนี้ การต่อสู้เพื่อลูกอาจเพิ่งจะเริ่มต้นจริงๆ ไม่ถึงสัปดาห์หลังจากที่ดร.คมสันเริ่มช่วยเหลือ ทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่ณัชชาคาดคิดเช้าวันหนึ่ง ขณะเธอเพิ่งวางลูกลงนอนหลังให้นมเสร็จ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นไม่หยุดเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน คนที่ไม่เคยโทรมาเสียงของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เธอกำลังขึ้นข่าวสด แม่สามีเธอกำลังให้สัมภาษณ์ ณัชชามือสั่นเปิดคอมพิวเตอร์บนหน้าจอ รายการข่าวเช้ากำลังถ่ายทอดสดภาพของคุณอัมพา แม่สามีเธอนั่งอยู่กลางสองผู้สื่อข่าวเธอดูสงบ ดวงตาแดงก่ำ น้ำเสียงสะอื้นเหมือนเพิ่งผ่านเหตุการณ์สะเตือนใจ พวกเรารู้สึกเสียใจอย่างมากลูกสะใภ้ของฉัน ณัชชา ได้หนีออกจากโรงพยาบาลพร้อมทารกที่อยู่ในภาวะสุขภาพอันตราย พวกเราเป็นห่วงไม่เพียงแต่เด็ก แต่รวมถึงตัวเธอเองเธอเคยมีอาการซึมเศร้า และหวาดระแวงระหว่างตั้งครรภ์พวกเราเพียงแค่อยากพาเด็กกลับมาเลี้ยงดูอย่างปลอดภัย และช่วยลูกสะใภ้เข้ารับการบำบัดทางจิต ณัชชาช็อกเธอไม่เคยเป็นโรคซึมเศร้าไม่เคยหวาดระแวงและไม่เคยทอดทิ้งลูกแต่ตอนนี้ ภาพของแม่วัยสาวที่หลบหนีจากโรงพยาบาลในคืนฝนตก กลับถูกบิดเบือนให้กลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ลักพาตัวเด็ก เย็นวันเดียวกันนั้นเอง เอกสารฟ้องร้องถูกส่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จากศาลจังหวัดเชียงราย ครอบครัวของประสิทธิ์ร้องขอต่อศาลให้ตัดสิทธิการเป็นแม่ของณัชชา พร้อมทั้งเรียกร้องให้เธอคืนเด็กทารกที่กำลังถูกกักตัวอย่างผิดกฎหมาย ณัชชานั่งกอดเข่าอยู่กลางห้องเช่าเล็กมือปิดใบหน้าทั่วร่างหนาวสถานเธอไม่มีเงินจ้างทนายดังไม่มีใครยืนเคียงข้างเป็นพยานแต่แล้วในขณะที่ความสิ้นหวังกำลังไหลบ่าเธอก็นึกถึงคำพูดของดร.คมสันผมจะแนะนำคุณให้รู้จักกับใครคนหนึ่ง ทนายประวิทย์เพื่อนเก่าแก่ของดร.คมสันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิเด็กและการคุ้มครองผู้หญิงทันทีที่ได้รับแฟ้มข้อมูลเขารีบยื่นคำร้องขอสิทธิตอบโต้ทางกฎหมายพร้อมทั้งเข้าถึงสื่อกลางอิสระ เราไม่ต้องพูดเกินจริงแค่พูดความจริงพวกเขาโกหกเราจะใช้หลักฐานตอบโต้คุณไม่ได้หนีคุณแค่หนีจากการถูกบีบบังคับให้ทอดทิ้งลูกและที่สำคัญที่สุดลูกของคุณไม่ได้ป่วยประวิทย์พูดดวงตาแข็งกร้าว ณัชชาตัดสินใจร่วมมือ เธอยื่นเอกสารทั้งหมดที่มีประวัติการฝากครรภ์ผลอัลตราซาวด์และใบสละสิทธิ์ที่แม่สามียื่นให้เซ็นผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวอิสระที่เชียงใหม่เมื่อได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตัดสินใจจัดทำสารคดีพิเศษพวกเขาตามหาหญิงชราผู้เป็นเจ้าของห้องเช่าผู้เคยเห็นณัชชากับลูกมาถึงในคืนแรกด้วยสภาพอ่อนล้าและพยาบาลสาวที่เคยแอบพาเธอไปดูลูกทั้งหมดพร้อมจะยืนหยัดเพื่อความจริง ความจริงค่อยๆถูกเปิดเผยฝุ่นที่เคยปกคลุมคดีนี้ถูกปัดเป่าทีละชั้นแม่สามีโกหกเรื่องภาวะจิตใจครอบครัวสามีพยายามซ่อนว่าเด็กไม่จำเป็นต้องถูกแยกตัวและณัชชาหญิงที่ถูกตีตราว่าจิตหลอน กลับเป็นคนเดียวที่ปกป้องลูกจากระบบที่โหดร้าย การต่อสู้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการและครั้งนี้ณัชชาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปเธอมีทนายมีความจริงและเหนือสิ่งอื่นใดมีความรักของแม่ที่สว่างไสวอยู่ในทุกย่างก้าว เช้ากลางเดือนหนึ่งหลังฝนเมื่อคืนเพิ่งหยุดตกดร.คมสันมาเคาะประตูห้องเช่าของณัชชาในมือเขาถือแฟ้มเอกสารหนาใบหน้าเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซ่อนไม่มิดณัชชาเปิดประตูออกหัวใจเต้นแรงไม่หยุดเธอเฝ้ารอวันนี้มาหลายสัปดาห์วันที่ความพยายามทั้งหมดไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆอีกต่อไป เราตรวจสอบทางพันธุกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขากล่าวเสียงหนักแน่นแต่ชัดเจนเด็กไม่ได้มีภาวะทางพันธุกรรมใดๆไม่มีการกลายพันธุ์ของยีนไม่มีความผิดปกติของโครโมโซมการมีขนเกิดจากปฏิกิริยาภายในชั่วคราวและจะหลุดไปเองตามเวลาเด็กแข็งแรงดี ณัชชาแทบทรุดลงกับพื้นมือเธอสั่นระริกกุมใบหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ใช่จากความกลัวแต่จากการปลดปล่อยสายตาดูแคลนคำครหาคืนอันยาวนานที่ต้องกอดลูกตัวสั่นเพราะกังวลทุกอย่างได้รับคำตอบในวันนี้และลูกน้อยของเธอชีวิตที่เคยถูกเรียกว่าอสุรกายแท้จริงแล้วคือเด็กปกติคนหนึ่งที่ต้องการเพียงความรัก โดยไม่รอช้าทนายประวิตรส่งผลการตรวจทั้งหมดเข้าสู่ศาลทันทีเขายื่นคำร้องขอจัดการพบหน้าระหว่างแม่ลูกภายใต้การควบคุมเพื่อแสดงให้สาธารณชนเห็นว่าไม่มีเหตุผลใดที่ต้องพรากเขาออกจากกันอีก การพบกันจัดขึ้นในห้องควบคุมพิเศษของศาลจังหวัดเชียงรายแม้จะไม่อนุญาตให้บันทึกภาพแต่สื่อมวลชนยืนแน่นเต็มหน้าศาลข่าวเด็กขนดำที่เคยสะเทือนสังคมกำลังเดินเข้าสู่บทสรุป ณัชชาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบง่ายมือกำกระเป๋าผ้าใบเล็กแน่นเธอยืนอยู่ในห้องรอหัวใจเต้นแรงเมื่อประตูเปิดออกพยาบาลคนหนึ่งอุ้มเด็กเข้ามาในอ้อมแขน เด็กโตขึ้นจากหลายสัปดาห์ก่อนขนบนใบหน้าบางลงหน้าผากเนียนแขนขาอมชมพูดวงตาใสแจ๋วพอเห็นหน้าแม่เด็กก็ค่อยๆยกมือขึ้นหาปากเปล่งเสียงเบาๆแต่ชัดเจนแม่ ทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจชั่วขณะ ณัชชาวิ่งเข้าไปอ้าแขนรับลูกน้อยไว้แน่นในอ้อมอกเธอกอดเขาไว้แนบอกน้ำตาไหลอาบสองแก้มไม่หยุดไม่มีใครพูดอะไรแต่บางทีทุกคนในห้องนั้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ศาลหรือผู้แทนสังเกตการณ์ต่างก็รับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่อยู่เหนือกฎหมายความรักของแม่ไม่อาจถูกพรากด้วยเอกสารหรือคำโกหกใดๆข่าวการพบหน้ากันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ภาพถ่ายณัชชากอดลูกน้อยถูกแชร์ไปทั่วพร้อมข้อความสะเตือนใจว่าสุดท้ายแล้วแม่ลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนั้นแค่ต้องการใครสักคนที่เชื่อว่าเขาปกติและคนนั้นก็คือแม่ของเขา เสียงสังคมเริ่มเทใจให้ณัชชาคนที่เคยสงสัยเคยพูดซ้ำตามคำโกหกของแม่สามีเริ่มรู้สึกละอายส่วนณัชชาในอ้อมแขนของลูกน้อยรู้ดีว่าไม่ใช่เอกสารหรือเสียงของคนหมู่มากแต่เป็นความจริงที่พาเธอกลับขึ้นมาจากเหวลึกแห่งความ วันที่ศาลอ่านคำพิพากษาท้องฟ้าเชียงรายแจ่มใสอย่างน่าประหลาดไม่มีฝนไม่มีลมหนาวมีเพียงแสงแดดอ่อนๆปกคลุมบันไดหน้าศาลณัชชานั่งสงบอยู่ในแถวที่นั่งของโจทก์อุ้มลูกไว้ในอ้อมแขนหัวใจเงียบงันรอฟังคำตัดสิน ประตูอีกฝั่งเปิดออกประสิทธิ์ก้าวเข้ามา เขาผอมลงมากแววตาไม่หลบเลี่ยงอีกต่อไปเขามองณัชชาเป็นครั้งแรกหลังจากที่เคยทอดทิ้งเธอแต่ไม่พูดอะไรเพียงก้มศีรษะลึกมือทั้งสองกำไว้แน่นตรงหน้าท้องเหมือนพยายามกลั้นบางอย่างที่กำลังจะแตกออก ต่อมาคุณอัมพาหญิงที่เคยนั่งหน้ากล้องทีวีพูดชัดถ้อยชัดคำว่าลูกสะใภ้สติไม่ดีวันนี้ดูเงียบกว่าที่เคยเธอก้าวเดินช้าๆไหล่สั่นไหวเธอไม่ได้ไปนั่งข้างทนายแต่เดินตรงมาหาณัชชาหยุดอยู่ห่างไม่ถึง2 เมตร แม่ขอโทษเธอพูดเสียงแหบแม่ผิดที่เชื่อในความกลัวแทนที่จะเชื่อในตัวลูกและแม่เสียใจที่ปล่อยให้หลานต้องเผชิญสายตาที่ไม่เป็นธรรม ณัชชาไม่ตอบน้ำตาเธอไหลไม่ใช่เพราะความแค้นแต่เพราะความอดทนตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ในที่สุดก็มีคนยอมรับว่าอะไรคือความถูกต้องอะไรคือสายสัมพันธ์แท้จริง ผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น ศาลพิจารณาให้ณัชชาเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมแต่เพียงผู้เดียวของเด็กๆไม่มีภาวะผิดปกติทางพันธุกรรมไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ใดที่ต้องแยกกอจากผู้เป็นแม่และมีสิทธิในการเติบโตภายใต้ความรักและการดูแลที่เหมาะสมศาลแนะนำให้ทั้งสองครอบครัวปรับความเข้าใจเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีสำหรับพัฒนาการของเด็ก เมื่อเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังประสิทธิ์ก็ก้าวมาข้างหน้าเขาคุกเข่าลงต่อหน้าณัชชามือแตะลงบนเท้าเปล่าของลูกผมขอโทษผมกลัวผมหนีแต่ผมไม่สามารถอยู่ต่อไปได้ถ้าต้องสูญเสียลูกกับคุณไป เธอมองเขาไม่มีคำตำหนิมีเพียงลมหายใจลึกแล้วก้มลงวางมือตนเองทับมือนั้นไม่จำเป็นต้องให้อภัยทันทีแต่อาจเริ่มต้นใหม่ถ้าทั้งสองยังมีรักแท้ในใจ ไม่กี่เดือนต่อมาบ้านเก่าของพวกเขานอกเมืองเชียงรายสว่างขึ้นอีกครั้งซุ้มดอกเฟื่องฟ้านอกประตูถูกตัดแต่งอย่างเรียบร้อยเสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังก้องในลานบ้านเด็กน้อยที่ตอนนี้ได้ชื่อว่าดินเติบโตแข็งแรงสดใส คนที่เคยคลุมร่างกายค่อยๆบางลงตามกาลเวลาจนเมื่อเขาเริ่มเดินเตาะแตะผิวของเขาก็เรียบเนียนไม่ต่างจากเด็กคนอื่น ดินชอบวิ่งตามพ่อ ดึงชายเสื้อขอหลังชอบซุกในอกแม่ มือเล็กๆจับเล่นเส้นผมทุกครั้งก่อนหลับและคุณอัมพา ผู้เคยถือใบฟ้องเรียกร้องสิทธิ์เลี้ยงดู ตอนนี้เป็นคนหุงข้าวต้มทุกเย็น นั่งไกวเปลให้หลานหลับใต้ชายคาไม้หน้าบ้าน ครอบครัวนี้เคยแตกสลายเคยเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง แต่พวกเขาก็เลือกให้อภัยและสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ เมื่อความรักถูกวางไว้ในที่ที่เหมาะสม มันมีพลังพอจะเยียวยาทุกสิ่งถึงแม้เด็กคนหนึ่งจะเกิดมาพร้อมจุดเริ่มต้นที่แตกต่าง แต่ในอ้อมกอดของแม่ และของครอบครัวดินก็เติบโตขึ้นอย่างมีความสุข ไม่ต่างจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งบนโลกใบนี้ หลายเดือนหลังจากคดีสิ้นสุด ชื่อของณัชชาไม่ถูกผูกติดกับคำว่า แม่ที่หนีออกจากโรงพยาบาล หรือเด็กขนดำอีกต่อไปตอนนี้ ผู้คนเรียกเธอด้วยชื่อใหม่ แม่แห่งแสงสว่างเพราะจากความมืดของอคติ จากการถูกโดดเดี่ยว ณัชชาได้ก้าวออกมาด้วยความรัก พลังใจ และความกล้าหาญเพื่อปกป้องลูกน้อยของเธอ สื่อเริ่มกล่าวถึงเธอในฐานะแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่เพราะเธอเก่ง ไม่ใช่เพราะเธอชนะคดี แต่เพราะเธอคือตัวแทนแห่งความเชื่อที่ว่า แม่คนหนึ่งไม่ว่าจะอ่อนแอแค่ไหน ก็สามารถลุกขึ้นต่อสู้กับทั้งโลกได้ หากนั่นคือทางเดียวที่จะรักษาลูกไว้ข้างกาย ณัชชาเริ่มได้รับคำเชิญจากเวทีสัมมนาด้านสิทธิสตรีและสิทธิเด็กทั่วภาคเหนือของประเทศไทยจากเชียงรายถึงพะเยา จากลำปางถึงน่าน เธอยืนอยู่บนเวทีเล็กๆ สีหน้าเรียบสงบ แต่ดวงตาเป็นประกายทุกครั้งที่พูดถึงลูก เธอเล่าถึงค่ำคืนที่ไม่กล้าข่มตาหลับเพราะกลัวถูกพบตัว ถึงเหรียญบาทแรกที่หามาได้จากงานแปลขณะลูกหลับ ถึงเสียงร้องแผ่วเบาในห้องเช่าอันเย็นเยือก และถึงช่วงเวลาที่ได้อุ้มลูกครั้งแรกหลังแผ่นกระจกกั้น ช่วงเวลาที่น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่ใช้คำพูดสวยหรูเรื่องราวของเธอเรียบง่าย แต่ลึกถึงหัวใจของแม่หลายคนที่นั่งอยู่ใต้เวที ผู้หญิงที่เคยถูกหักหลัง ที่เคยต้องเลือกระหว่างเกียรติยศกับลูก ในงานแบ่งปันครั้งสุดท้ายของปี ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงราย เมื่อมีคนถามว่าอะไรทำให้เธอไม่ล้มลง ณัชชายิ้มบางๆ กอดไมโครโฟนแน่น และตอบว่า ฉันเคยกลัว เคยคิดจะยอมแพ้ เคยคิดว่าถ้าฉันหายไป ทุกอย่างคงง่ายขึ้น แต่แค่ยังได้กอดลูกไว้ในอ้อมแขน ฉันก็รู้ว่าฉันจะผ่านพ้นพายุลูกไหนก็ได้ ทั้งห้องประชุมระเบิดด้วยเสียงปรบมือยาวนาน และในหมู่ผู้ฟังนับร้อย มีน้ำตาไหลหยดไหลลงเงียบๆ ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะพวกเขาเห็นตัวเองในตัวณัชชา แม่คนหนึ่งที่ดูเหมือนอยู่ตัวคนเดียว แต่ไม่เคยโดดเดี่ยวเลย เพราะในใจเธอยังมีลูกเป็นเหตุผลที่จะสู้ต่อ จากที่เคยเป็นแผล ณัชชากลับลุกขึ้นด้วยลำแข้งของตัวเอง กลายเป็นแสงนำทางให้คนอื่นแม่ธรรมดาคนหนึ่งหัวใจไม่ธรรมดาหลักฐานชัดเจนว่าความรักแม้จะถูกกดจนถึงที่สุดก็ยังสามารถลุกขึ้นมาใหม่ งดงามเหมือนแสงแดดยามหลังพายุ บทเรียนจากเรื่องราวของณัชชาไม่ได้อยู่ที่โชคดีหรือฉากจบที่ดี แต่มันอยู่ในการเดินทางที่เต็มไปด้วยบาดแผล การเดินทางที่เต็มไปด้วยศรัทธา สัญชาตญาณของแม่ และความแน่วแน่ต่อหน้าความอยุติธรรม 1. ความรักของแม่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อทั้งโลกหันหลัง เมื่อสามีทอดทิ้ง เมื่อครอบครัวสามีบีบบังคับ สิ่งเดียวที่ทำให้ณัชชายืนหยัดอยู่ได้ คือความรักต่อลูกความเป็นแม่นั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือพลังที่สามารถพาผู้หญิงคนหนึ่งฝ่าทุกพายุ ต่อสู้กับระบบทั้งระบบเพื่อปกป้องชีวิตเล็กๆที่อยู่ในอ้อมแขน 2. อย่าด่วนตัดสินเมื่อยังไม่รู้ความจริง สายตาอคติ คำลือ แม้แต่ระบบสาธารณสุขต่างเลือกความเงียบแทนที่จะเปิดเผยสังคมรีบตีตราเด็กน้อยว่าอสุรกาย เพียงเพราะรูปลักษณ์ที่แตกต่างแต่ความจริงคือ สิ่งที่เรากลัวบางทีเป็นแค่สิ่งที่เราไม่เข้าใจและสิ่งที่เราผลักไสอาจเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด 3. แม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่คนอ่อนแอ พวกเธอแค่ยังไม่ถูกเชื่อมั่น นัชชาไม่มีเงิน ไม่มีใครเคียงข้าง ถูกโดดเดี่ยวและใส่ร้ายแต่เพราะเธอกล้าพูด กล้าสู้ กล้ารักษาลูกไว้กับตัวเอง เธอพิสูจน์ว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้พวกเธอคือผู้กล้าและเมื่อได้รับโอกาส พวกเธอก็สามารถเขียนชะตาชีวิตขึ้นใหม่ให้ตัวเองและลูก 4. ความจริงและความดีย่อมมีพันธมิตร แม้จะจนมุม นัชชาก็ยังเจอดร.คมสัน ทนายประวิทย์ พยาบาลใจดี นักข่าวที่กล้าเปิดโปงสังคมไม่ได้ใจร้ายไปหมดแค่กล้าขอความช่วยเหลือและซื่อสัตย์กับความจริง ย่อมมีใครสักคนพร้อมยื่นมือ 5. การให้อภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เบาสบาย สุดท้าย ณัชชาเลือกเปิดใจให้โอกาสสามีได้เป็นพ่อให้โอกาสแม่สามีได้เป็นยายเพราะเธอรู้ดี ความแค้นไม่ทำให้ลูกเติบโตมีแต่ความรักและความเมตตาเท่านั้นที่จะเยียวยาได้ทุกบาดแผล เรื่องของณัชชาคือข้อพิสูจน์ว่าตราบใดยังมีอ้อมแขนของแม่ เด็กทุกคนไม่ว่าเกิดมาในสถานการณ์แบบไหนก็สามารถเติบโตได้ท่ามกลางแสงสว่างและแม่ทุกคนต่อให้เหนื่อยเพียงใดก็สามารถเป็นวีรสตรี หากเธอไม่ยอมปล่อยมือ หากเรื่องราวของณัชชาได้แตะหัวใจคุณลุงคุณป้า โปรดแบ่งปันวิดีโอนี้เพื่อส่งต่อพลังของความเป็นแม่ ความรักที่สามารถจุดแสงได้แม้ในวันที่มืดมนที่สุด และอย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวจริงแสนซึ้งใจและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจจากชีวิตจริง